เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรมเลอเมริเดียน เชียงรายรีสอร์ท จังหวัดเชียงราย องค์การบริหารพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน องค์การมหาชนหรืออพท.ได้จัดกิจกรรมสร้างการรับรู้ภายใต้แนวทางการขับเคลื่อนเมืองสร้างสรรค์ของ UNESCO โดยมีนางอุบลรัตน์ พ่วงภิญโญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ขึ้นเวทีกล่าวต้อนรับ ซึ่งประกอบด้วยคณะภาคีเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของ UNESCO ในประเทศไทยที่มาร่วมขับเคลื่อนในครั้งนี้รวม เจ็ด เมือง คือ ภูเก็ต เชียงใหม่ สุโขทัย กรุงเทพมหานคร เพชรบุรี สุพรรณบุรี และเชียงราย ตลอดจนหน่วยงานจากเมืองต่างๆ ที่สนใจเข้าร่วมขับเคลื่อนกิจกรรมในครั้งนี้ ทางด้านนาวาอากาศเอกอธิคุณคงมี ผู้อำนวยการองค์การบริหารพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนองค์การมหาชน หรืออพท.การขับเคลื่อนที่เชียงรายในครั้งนี้มีจุดมุ่งหมายไปที่เยาวชนคนรุ่นใหม่ ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมออกแบบเมือง เพื่อการขับเคลื่อนเมืองให้มีชีวิตสำหรับผู้คนในทศวรรษหน้า และการเสวนาการสร้างสรรค์นวัตกรรมเมือง ภายใต้บริบทของการสร้างโอกาสของคนในพื้นที่ อันจะนำไปสู่การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ รับรู้ถึงประโยชน์ในการบริหารจัดการ ให้สอดคล้องกับหลักเกณฑ์และการพัฒนาพื้นที่ ทั้งในมิติเศรษฐกิจสังคม และสิ่งแวดล้อมอย่างมีมาตรฐานระดับสากล ในขณะที่นายเกรียงศักดิ์วันชัยธนวงศ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายก็ได้กล่าวว่า ในระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางจังหวัดเชียงรายจะได้จัดให้มีเทศกาลเชียงรายเมืองออกแบบที่ได้รับการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยจัดขึ้นที่ศาลากลางจังหวัดเชียงราย ภายหลังการแสดงจากคณะศิลปินเดอะไทยส์เชียงราย ซึ่งได้จัดการแสดงศิลปะนาฏกรรมล้านนาร่วมสมัย ชุดฟ้อนจ๋ำเลินเรียบร้อยแล้วเพื่อเป็นการต้อนรับคณะที่เดินทางมาร่วมในการขับเคลื่อนในครั้งนี้ ต่อจากนั้นก็เป็นการเสวนาบนเวทีในเรื่องของการออกแบบเพื่อขับเคลื่อนเมืองให้มีชีวิตสำหรับคนรุ่นใหม่ในทศวรรษหน้า ต่อด้วยการเสวนาการนำเยาวชนคนรุ่นใหม่มาสู่การพัฒนาเมืองสำหรับทศวรรษหน้าภายใต้บริบทเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของ UNESCO โดยผู้แทนเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของ UNESCO ในประเทศไทย